ครัวคุณย่าอาหารเหนือ สวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะมีหัวปี๋แหมแล้วเจ้า สองหัวน้อยๆ เอาเปลือกมันออกแล้ว เอาตี้แก่ๆ มันออก สองหัวน้อยๆ คุณย่าจะทำทอดมันหัวปลี ทอดมันหัวปลีเจ้า เฮามาลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ก่อนอื่นนี่เฮาจะหั่นปี๋ไว้ก่อนเจ้า อันนี้มีฮอยจ้ำหน่อย เพราะว่าต๋อนตี้สอยมันลงอะ มันกระแทกกับดิน น้ำนี่ใส่มะนาวลงไปสองลูกเจ้า บีบน้ำมะนาวลงไปสองลูก เอาเส้นก๋างมันออกเจ้า เส้นก๋างบ่เอา หั่นละแจ่น้ำมะนาวไว้เลยเจ้า หัวนี่มันจ้ำเจ้า มันจ้ำ คุณย่าจะบ่เอาละ เอาหัวเดียวก็ปอละเจ้า แจ่น้ำมะนาวไว้ก่อนเจ้า ทีนี้เฮาก็มาดูเครื่องตี้เฮาจะเอาไปผสมในทอดมันหัวปี๋เจ้า มีพริกแก๋งเผ็ด อันนี้เป๋นน้ำต๋าลปี๊บ หมูบด ไข่ไก่ ใบมะกรูดหั่นฝอยเจ้า กะทิ คุณย่าจะเอาส่วนผสมใส่ไว้ในถ้วยนี้เจ้า ถ้าพริกถ้าใผกั๋วเผ็ดก็ลดลงได้เน่อ อาจจะลดลงหน้อยเจ้า กั๋วมันเผ็ดล้ำไป น้ำต๋าลนิดนึง แค่หื้อมันนัวๆ บ่ดายเจ้า บ่หื้อมันออกหวาน ไข่ไก่นี่ล้างแล้ว <laughs> ล้างแล้วเจ้า ตอกไข่ไก่ลงไป หมูบดเจ้า คุณย่าจะเอาใส่ในโถปั่น เอาไปปั่นเจ้า มันจะได้แบบเข้ากั๋น เข้ากั๋น เพิ่มหมูบดแหมหน้อย ใส่กะทิลงไป หน้อยเดียวเจ้า บ่ต้องนัก เดี๋ยวมันจะเละๆ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปปั่นเจ้า คุณย่าเอาไปปั่นมาแล้วเรียบร้อย ว้าว ทีนี้คุณย่าจะปรุงรสเจ้า ใส่ผงชูรส ผงชูรสนิดนึง ผงปรุงรส โอ้ย กระเด็นกระดอนเจ้า ซอสหอยนางรม 1 จ๊อนก็ปอเจ้า เพราะว่าหัวปี๋มีน้อย ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเจ้า ใบมะกรูดหั่นฝอย ทีนี้ก็คนให้เข้ากั๋นเลยเจ้า หลังจากตี้คลุกเข้ากั๋นเรียบร้อยแล้ว คุณย่าจะเอาปี๋ไปล้างน้ำมาแล้วเจ้า ใส่ลงไปเลย ย่าใส่น้ำป๋านิดนึ่งเจ้า กั๋วมันอ่อน ตะกี้บ่ได้ใส่เลย ใส่จ๊อนเดียว แค่นี้เลย เดี๋ยวจะไปทอดกั๋นเลยเจ้า คุณย่าตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเจ้า รอน้ำมันฮ้อนก่อนเจ้า พอน้ำมันฮ้อนแล้วก็ตักลง คุณย่าจะบ่ปั้นเป๋นก้อนเจ้า หอมเครื่องแก๋งขึ้นมาละ โอ้ย หอม หอมเจ้า กลับด้านเลย ทอดจ๋นกว่ามันจะสุกเจ้า สุกแล้วก็ตักขึ้นเลยเจ้า อันนี้เป๋นกระดาษอเนกประสงค์ มาซับน้ำมันเจ้า คุณย่าลงชุดตี้สองแล้วเจ้า ชุดนี้มีสี่ชิ้น ตังหมดมีเจ็ดชิ้น พอกลับไปกลับมาได้ตี้แล้ว ถ้ามันสุกก็เอาขึ้นเลยเจ้า อันนี้ทอดไฟอีก ไฟก๋าง บ่ทอดไฟแฮงนะเจ้า เพราะว่ามันมีพริกแก๋งต๋อนเนี้ย มันจะดำๆ ดำๆ คุณย่าปิดไฟแล้วเจ้า เอาขึ้นเลย เอาขึ้นแล้วซับน้ำมันไว้แป๊บนึ่งก่อน นี่เลยหน้าต๋า คุณผู้ชม คุณย่าตักแบ่งออกมาหนึ่งชิ้นเจ้า จากจานใหญ่เนี่ย จิ้มเข้าก่อน อร่อย น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มราดลงไป น้ำจิ้มไก่เจ้า น้ำจิ้มไก่ <laughs> ลำเจ้า อร่อย ลำ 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 <laughs> โอ้โห กิ๋นกับข้าวก็ลำน่ะเนี่ย เนาะ กิ๋นเพลินเลยเจ้า ลองไปทำต๋ามกั๋นผ่อนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้า ฝากติดต๋ามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า